ช่วงสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยวันใหญ่ๆนะ คนเยอะ นี่เคยวิ่งแค่สองลำนี่วิ่งสามลำเนี่ย มันลอยนั่นออก
วันนี้สามลำเลยใช่ไหม
ครับ
มันรองรับไม่ทันเลยต่อคิวขึ้นเรือยังยาวแล้วตอนนี้
ครับ
พี่ก็อยู่เป็นสิบปีเลย
ไม่ถึงแล้วครับ มา รักษาตัวแล้วก็มากลับ ได้3-3 ปี
ตกน้ำแล้ว
แต่ผมว่า อยู่ทางเรือมานานนะ เรือนั่นแหละที่เรือ
โอ้สวนไปสวนมาบ่ส้นกันบ่วะ
ทางเรียนเนี่ย มีเรือ ถนอมมีเรืออะไรพวกนี้
เรือลำน้อยๆมากกว่าเรือฮีโน่
เรือ
เรือพ่วงอะนะ
เรือพ่วงอ่ะ แต่ก่อนมันไม่เจริญอย่างนี้หรอกตึกยังไม่มีหรอก ยังเป็นคงเป็นป่าไม่อะไรเดี๋ยวนี้มันทำ เรื่องรับเรือสร้างตึกกัน
สวยหมดแล้วครับไม่ทำกันนะ
เต็มไปหมด
สวัสดีทุกคนน้องในไทยลาว
ยังมีเรือพงเรือพายเรือแจวสมัยก่อนนะแถวเนี้ย
พวกกระเป๋าเราอยู่ที่
แล้วอย่างแจวข้าม
แม่น้ำเจ้าพระยากำลังสิข้าม
วัดอรุณมียาว
ครับใช้แจวอ่ะ
แม่น้ำครับผม
อ่า
แจว
นั่งเรือข้ามไปวัดอรุณนะฮะ
แต่มันคลื่นมันไม่เยอะอย่างนี้ด้วย
นั่งจากท่าเตียน
พายไม่ไหวหรอกตาย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แบบเรือแบบแล่นไปแล่นมา
จะมีเรืออย่างนี้ก็มีพวกเรือพวงอ่ะ
โอ้
เรือพวงเรือดึงเรือกระแชงสมัยก่อน เป็นเรือไม้อะนะ
เรือกระแชงก็เรียกเรือกระแชงนะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นเรือเหล็กหมดแล้วไม้มันหาไม่ได้ แล้วเรือกระแชงเอาไปทำเรือท่องเที่ยวไปหมดเลย
มันแบนๆนะหน้ากว้างนะพี่นะ
ดูวิธีเอาเรือเข้าฝั่งนะครับ
ครับ ข้ามฟากไปเรื่อยเรือแจวก่อนสมัยก่อนใช้เรือแจวมา เรือเครื่องไม่มี
แต่ก็ไม่มีคลื่นขนาดนี้นะครับโอ้ไม่ไหวตายแน่นอน แล้วพี่โชคดี
ครับผมครับ
โยกเยกโยกเยก โอ้โยกเยกครับ เมาคลื่นเลยครับ อนุสรณ์ท่าเรือแม่เผือก โอ้โห คนเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ เราต้องขึ้นทางนี้นะ โอ้โห แบบทางขึ้นแบบอลังการมาก ชันมากครับ โอ้โห ถ้าขึ้นข้างบนได้นี่โอ้โหสวยงามมากนะแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นนะ ด้านบนสุดนะเพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ โบราณสถานนะ ก็คือวัดที่นี่ก็เป็นวัดโบราณสถานนะครับผม สมัย รัตนโกสินทร์นะหรือว่ากรุงศรีอยุธยา สมัยนั้นนะ โอ้โหมีความซับซ้อนสลับซับซ้อนนะ ขององค์ พระธาตุที่ เจดีหรือดีเจตรงนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ โอ้โห เป็นการสลับซับซ้อนมาก ว้าว ทุกคนครับสวยงามมากครับ โอ้โหหนูน้อย หนูน้อยน่ารักมาก Hello โอ้โหไม่พูดเลย
가볼래? 가볼래 여기?
Hello อ่ะ น่ารักมากนะ น่ารักมากครับโอ้โห ชาวจีนนะฮะชอบแต่งชุดไทยนะสวยงามมากนะครับผม
여기서 찍으면 되게 잘 나오겠다. 야, 앉아볼까?
남편.
No sé qué pasó.
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ บอกแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายที่ไหนนั้นรอติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สบายดี สวัสดีครับ